แม่บ้านอาหารสุขภาพ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำวุ้นถั่วแดงกวน ก่อนอื่นนะคะไปเตรียมทำท็อปปิ้งด้วยเนื้อมะพร้าวเนาะ แล้วก็วันนี้น้ำที่เราเอาไปต้มวุ้นเนี่ยเราจะใช้น้ำมะพร้าวนะคะ ก็จะได้ความหวานจากธรรมชาตินั่นเอง เราก็จะขูดนะคะ เป็นเส้นประมาณนี้ จริงๆที่ขูดตัวนี้มันใช้ดีนะคะเพื่อน แต่ว่าเราต้องลงน้ำหนักมือให้พอดีนะคะ เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มันก็เลยไม่ค่อยชินเนาะ เขาจะมีสองด้านนะคะสำหรับหัวสองแบบเนาะ อันนึงก็จะเป็นแบบละเอียด ใครสนใจดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ราคาหลักสิบเองจากนั้นนะคะก็ไปเตรียมวุ้นค่ะ เราใช้วุ้นยี่ห้อนางเงือกนะคะ ก็จะใช้ประมาณสัก ห้าถึงหก กรัม หรือประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ แต่ว่ามันมีเพียงแค่ สี่ร้อยมิลลิลิตร เอง แต่ว่าเราอยากจะได้ของเหลวในสัก ห้าร้อยมิลลิลิตร เราก็เลยเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ สัดส่วนของของเหลวกับวุ้นเนี่ย ปกติเราจะใช้ ห้าร้อยมิลลิลิตร ต่อวุ้นประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ หรือประมาณ ห้าถึงหก กรัมค่ะ ให้เราเทของเหลวใส่หม้อนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเทวุ้นนะคะ ให้มันกระจายกระจายเนาะ แล้วก็ให้เราแช่วุ้นเนี่ยก่อนที่จะนำไปต้มประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ผงวุ้นเนี่ยมันดูดซึมน้ำเข้าไปให้มันอิ่มตัวก่อนค่ะพอครบเวลาก็นำไปต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ ระหว่างที่เราต้มเนี่ยเพื่อนๆอย่าทิ้งโดยที่ไม่คนนะ เดี๋ยวมันจะจับกันตอนที่วุ้นยังไม่ละลายนะคะ ลองเอาช้อนจุ่มดูเราจะเห็นว่ามันเป็นเม็ดๆติดอยู่ที่ช้อนแบบนี้นะคะ ถ้ามันละลายดีแล้วเนี่ยเราก็เอาช้อนเนี่ยล้างก่อนนะ มาเช็คอีกรอบนะ ลองจุ่มดูถ้าเม็ดมันไม่ค่อยมีแล้วถือว่าแบบวุ้นละลายได้ที่แล้วค่ะ นี่เลยวุ้นละลายแล้วนะคะ เอาช้อนจุ่มลงไปนี่มีเม็ดนิดหน่อยเองนะ จากนั้นนะคะเราจะมาปรุงรสค่ะเราจะใส่เกลือก่อนนะคะ เกลือนี้ก็จะไปตัดรสหวานของถั่วกวน แล้วก็ของน้ำมะพร้าว ระวังอย่าใส่เยอะเกินไปนะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ถั่วแดงกวนเราทำไว้จากคลิปที่แล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเราวางลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ซึ่งเรากวนถั่วแดงเนี่ยกับอินทผลัมนั่นเอง เราใช้อยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ ยีให้มันแตกๆเลยค่ะพอถั่วแดงกวนมันละลายดีแล้วเราก็ปิดเตานะคะ จากนั้นก็ยกลงจากเตาแล้วก็มาคนนะคะ รอให้มันหายร้อนก่อนก็ได้ หรือว่าใครจะเทใส่พิมพ์เลยก็ได้นะ ถ้าเทใส่พิมพ์ขณะร้อนๆแนะนำให้เป็นวัสดุ ที่เป็นพวกแก้วหรือว่าสเตนเลสอะไรแบบนี้นะคะ จะค่อนข้างปลอดภัยกว่าเนาะ แต่ว่าบางทีเราก็เลี่ยงยากนะคะ ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยเวลาโดนของร้อนแล้วมันจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ แต่คนเราก็ใช้กันเนาะ บางทีมันก็เลี่ยงยากเนาะ อย่าลืมจิ้มฟองให้แตกด้วยนะคะเพื่อน เราอยากจะให้มันเย็นเร็วๆนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าตู้เย็นเราก็จะเอาน้ำมาหล่อแบบนี้ แล้วก็วางน้ำแข็งไว้ด้านข้างนะคะ ถ้าใครไม่มีตู้เย็นทำแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ แต่วันนี้เราก็จะแบบให้มันหายร้อนเร็วขึ้น แล้วก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นอีกรอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นถั่วแดงกวนนะคะ เวลาทานเราจะใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ได้นะ ตามชอบเลย แช่เย็นๆนะคะ ทานแบบอากาศร้อนๆนี้สดชื่นนะคะ ชื่นใจมากๆ ลองไปทำดูค่ะ